ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งตลาดคลองถมแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งตลาดสด อืม ตะกี้เราถ่ายตลาดสดไม่หมดนะ เพราะว่า มันใหญ่เกิน <laughs> มันใหญ่เกิน นี่เรามาดูฝั่งคลองถมแทน อืม พระก็มีให้เช่า อืม อืม
ดีเซลเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วมันติดกับหัวพวกนี้ อันนี้คือหัวทั่วไป อันนี้คือหัวคู่หัวใหญ่ หัวพวกพันเป็น
ปลอกหมอนสามสิบ เออ น่าซื้ออ่ะ ถูกมากเลย สามสิบบาทเอง ถูกอ่ะ อืม อืม ปลอกหมอนสามสิบ
อันนี้มีอยู่อันนึง
กางเกงตัวละหกสิบเก้า สองตัวร้อยยี่สิบ กางเกงขาสั้น
แพงสิ เออ เดี๋ยวจะทำใหม่ๆไม่ซื้อแต่นี่ก็ชอบซื้อของเก่า
อืม เนี่ย คนเยอะเลย
ไม่โกหกเลยเรื่องจริง แก้วยี่สิบห้าบาทเอง
เจอตั้งไว้ก่อนแต่เขาไม่ให้เขาลูกพี่ผมนะ ตั้งไว้ก่อน
จริงกลับบ้านได้แล้วเนี่ย จริง เดี๋ยวขายฮาร์เลย์ให้อ๋อตัวสองตัวก็กลับบ้านสบายใจ
เนี่ยตื่นมาตีสองแล้วทีเนี้ย
ได้ครับ
เสื้อตัวละแปดสิบอืม
ดูได้เลยนะในเราเนี่ยในเราเยอะ
ปั๊มน้ำก็มีขาย ปั๊มน้ำ
น่าจะโทรหาตาอ้วนนะ
ยี่สิบสามสิบ
ตั้งขายอยู่ประมาณแปดร้อย ประมาณสองบาท ประมาณสี่ร้อยตอนนี้สี่ร้อยบาทสี่ร้อย เอาตอนนั้นขอซื้อทองไม่ขายเออไอ้ไอ้ทองไอ้ตัวนั้นน่ะ ที่สี่ตอนเมื่อกี้มองที่อะไรแค่ไม่เห็น
หนังสือเก่าก็มีขายนะอืม สือเก่า
แยกยังไง
เพราะมันมีหลายที่อะพี่ต้องแยกระยะทางมาเงี้ย
ใจเย็นนะคะ แก้วใหญ่
รองเท้าคู่ห้าเก้า สองคู่ร้อย อ๋อเป็นรองเท้ามือสองนะ อืม นี่คู่ละสี่สิบสามคู่ร้อยอืม คู่ละสี่สิบสามคู่ร้อย
น้ำอะไรดีคะชากาแฟมีนะจ๊ะ
ร้านเบ็ด
เนี่ยตกปลาป่ะ พันแน่ๆเลย สายชั้นแบบสายส้มที่พ่อเคยซื้อให้พ่อซื้อชุบล็อกไหนอ่ะ
แปดบาทแปดสิบบาทครับ เก้าแปดร้อย ถ้าว่าไอ้ตัวสิบสองบาทก็สามหลอดร้อย สว่าง
ตัวละห้าบาท ตัวละห้าบาท อืม อืม
อันนี้ยี่สิบ
ตัวละห้าบาท ไฟเซลล์แสงอาทิตย์ อืม อืม จักรยานไฟฟ้ามือสอง สามเก้าบาท แว่น อืม แว่นสามเก้าบาท อะไรพัดลมก็มีขาย
ค่ะเป็นหกนิ้วข้างหน้าเลยค่ะ ใช่
เนี่ยที่มันมีน็อตอยู่เนี่ยมาน็อตที่มันใส่เนี่ย มันเป็นขามัน
ขอให้เราอยู่ร่วมกันได้ เขาใช้คำว่าอนุโลม ไม่ใช่อนุญาตอนุญาตเราไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมายนะครับ ก็อยากชี้แจงให้พวกเราเข้าใจว่าเอ๊ะหลักบริหาร บางคนไปคิดว่าเฮ้ยอยากให้ได้เงินเยอะๆหรือไง แล้วจึงเอาร้านมาตั้งบนฟุตบาทไม่ใช่หรอกครับเขามาแล้วเขาไม่มีที่ขาย นะ อนุโลมให้เขาขายเพราะสามสี่ชั่วโมงเขาก็ไปแล้ว เราอยู่ที่ความตั้งใจแล้วสังคมมันไปได้
รองเท้ามาจากโรงงานหนึ่งคู่ห้าสิบเก้าบาทสองคู่ร้อยผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ รองเท้ามาจากโรงงานหนึ่งคู่ห้าสิบเก้าบาทสองคู่ร้อยผู้ใหญ่
เก็บมันได้หลายหมื่นแล้วนะเนี่ย
รองเท้ามาจากโรงงานหนึ่งคู่ห้าสิบเก้าบาทสองคู่ร้อยผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
วันนี้มีโอกาสวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะได้มาเยี่ยมเยียนลูกค้า
ว่าเราอยู่ร่วมกันใน
นะครับ
ขอให้เราอยู่กันไปได้
วันนี้ใครมีอาการกระดูกทับเส้นนะครับเชิญทานิ้วล็อกนะ
ส่งแล้ว
ไม่มีใครทำได้ผู้วิเศษก็ทำไม่ได้ นะครับมันก็ตามสภาพของมันตามสภาพของมัน สังคมที่คนมาเยอะรถมันก็มีติดบ้างแหละครับแต่มันไม่ใช่ติดทุกวันนี่ครับ มันก็ติดเฉพาะวัน
คู่ละหกสิบบาท ไอ้ย่า ถูกกว่าสำเพ็งราคาส่งอีก
ได้มาค้ามาขายกัน ถ้าเรามาท้วงติง ตำหนิกัน
ถ้าไม่เคยซื้อ
ยอมไม่สะดวก
ผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
วันปกติก็ใช้นะครับ
รองเท้ามาจากโรงงานหนึ่งคู่ห้าสิบเก้าบาทสองคู่ร้อยผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
สองคู่ร้อยด้วยซ้ำ
รองเท้ามาจากโรงงาน
ก็จะไปต่อว่าอะไรเขา
เก้าบาทสองคู่ร้อย
จอดแก้กันมาเป็นร้อยปีแล้วครับเทพมหานคร ก็ยังแก้ไม่ได้เลยก็ยังติดอยู่นั่น
คู่ห้าสิบเก้าบาท
ท่านว่าไม่จริงนะ
ถูกกว่าสำเพ็งอีก
เยอะคนไปเยอะมันก็ติดไปตามเป็นชาติ
สำเพ็งราคาส่ง ต้องซื้อเป็นหกคู่ด้วยซ้ำ
พยายามทำดีอย่างที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามันทำได้แค่นี้มันคงไม่เยอะ
อืมสองคู่ร้อย
ครับ ครับ นะครับ เพราะการแก้ปัญหาต่างๆไม่ใช่เกิดจากที่ผู้แก้อย่างเดียว มันเกิดจากวินัยวินัยของคน วินัย
อืม
บ้าน อบรมลูกลูกของท่านนะท่านดูที่ท่านมีดื้อไหมล่ะ ลูกของท่านจะดื้อไหมล่ะลูกของผมก็ดื้อ บางทีเราพูดก็ไม่ได้ฟังหรอกทั้งหมดหรอกเพราะเขาคิดว่าเขาคิดดีกว่าเราไงเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ นะมันธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะบางทีเขาจะไม่ยอมรับคำสอนเราเพราะเราสอนเขามาสิบปียี่สิบปีแล้ว นะที่เขาไปเชื่อคนอื่นเชื่อเพื่อนนะ นะมันก็เพราะเหตุผลตรงนี้แหละ พอเขาเบื่อเราแล้วเราสอนเขามายี่สิบปี นะ เขาเลยฟังคนอื่นบ้างฟังเหตุผลของคนอื่นบ้างก็เลยไปเชื่อคนอื่น มากกว่าเชื่อพ่อแม่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นเราดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วหลักมันก็เป็นอย่างนี้ นะครับใครจะใส่บาตรก็เชิญที่กองบริการนะครับ ตอนนี้พระท่านมาแล้วเดี๋ยวขอเวลาให้ท่านพักสัก ห้านาทีสิบนาที ให้ท่านเดินจับสายให้สบายใจก่อน วันนี้หอยมาเยอะครับมาประตูสองห้าสาม สามสิบตันครับสามสิบตันนะครับเมื่อกี้เขามาแจ้งกับผมแล้ว ประตูนี้น่าจะยี่สิบตัน นะครับ ผมว่าน่าจะเพียงพอกับความต้องการของประชาชน บริหารให้เร็วครับหอย ให้คนมา เต็มซอยแล้วก็เดินกันไม่ได้ แล้วร้านเพื่อนๆเราที่อยู่ข้างเคียงยังขายไม่ได้ ท่านเจ้าของรถยนต์ รอ เจ็ดหกแปดหนึ่ง รอ เจ็ดหกแปดหนึ่ง ที่จอดลานธรรมจักรขอความกรุณามาขยับรถของท่านด้วย นะครับ นะ เขาจะรีบไปเอาลูกแมวมาหนูมา มาใครอยากได้แมวให้ฟรี ให้ฟรีเอา ใครอยากได้ลูกแมวเร็วให้ฟรี
อ๋อเป็นมือสอง
ให้ฟรีนับหนึ่ง
เป็นของมือสองนะ
ใครอยาก บาทก็บาทฟรีไม่มาพรุ่งนี้อ่ะ
ช้าแบบนี้นะใครใครเป็นนิ้วล็อกเป็นมือชาไม่หายไม่ต้องซื้อ ผมพูดเลยว่าที่นี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้ว
เอาเร็วใครอยากมาได้แมวเดินเข้ามาดู ให้ฟรี สวยครับ
ใครเคยซื้อแล้วไม่อนุญาตให้
เอาตั้งข้างบนก็ได้หนู เออเขาจะได้ดูได้ใครอยากได้แมวเชิญครับแหมมันกำลังน่ารักเลย
เดี๋ยวคุณขึ้นโชว์อีก
นะ เอาต้องสามตัว เปิดดู
ให้แม่คนนึงมาก่อน
ทำไม
ว่าผมก็ยับเลยบอกเอาอะไรมาทีเดียวอ่ะไม่ยอมมา
ฮะ มาอย่างนี้ไม่มีที่เลยล้นเลยต้องไปสามอย่างเดียว
เชิญนะครับ
นะครับถ้ามาแล้วไปจอดให้ร้านจอดรถได้เลยขายที่นู่น
โทษนะพี่นะโทษทีนะ
ถ้าท่านมาตรงนี้หมดสิทธิ์นะครับเต็มตั้งแต่ตีสามครึ่งแล้ว
อ่านั่งเลยครับเดี๋ยวลอง ถ้าใครปวดเข่าต้องทาแบบนี้นะดูนะ
นะครับมาจอดเลยเพื่อขายได้มาแล้วครับเพื่อขายได้ ผมเห็นใจทุกคนเลย มีไหม อยากได้แมวเดี๋ยวจะนับนะ นับหนึ่ง
ขวดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นวันนี้นะใครโทรสั่งซื้อร้อยห้าสิบผมบอกก่อนนะ
นับเร็ว นับหนึ่ง ใครอยากได้แมวมามามาให้ฟรี
แล้วมันหอมกลิ่นหอมเห็นไหม
ชอบสัตว์นะครับ
เห็นไหมครับแล้วลูบมาที่นิ้วถ้าเป็นมือชาลูบมาที่นิ้วถ้าเป็นนิ้วล็อกดึงนิ้วแบบนี้ นิ้วเด้งหมดทุกคนไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือจริงๆผมไม่ได้บอกว่ายาเทวดานะแต่คนเทวดาจะได้ใช้เท่านั้นอันนี้เรื่องจริง ผมพูดแค่นี้พอแล้วแบบนี้ร้อยเดียว คุณไม่ซื้อวันนี้แล้วคุณจะซื้อตอนไหน ถ้าสั่งซื้อร้อยห้าสิบอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งไม่มาขายแล้ว อีกห้าเดือนถึงจะมาอีก
มาให้คนที่มันเช็ดโบสถ์ด้วยกัน
อ่าถามดูได้เลยว่าจริงไหมลูกค้าประจำ
เดี๋ยวนี้จะเอาแมวมาให้เดี๋ยวใครอยากได้แมวเร็วมา
ครับพี่ขอบคุณมากนะ ใครที่ปวดเข่าแนะนำให้ทาใต้ข้อพับ ใครเป็นมือชาเป็นนิ้วล็อกทาทั้งแขน วันนี้ผมเอามาทั้งหมดสามร้อยขวดไม่หมดผมไม่เก็บ ผมพูดอย่างนี้เลย ผมพูดคำนี้เลยว่าไม่หมดผมไม่เก็บ
เฮ้ยหนูไม่ต้องอาย
อ่ะคุณพี่ลองเป็นอะไรผมทาให้มา อ่ะนั่งเลยครับ นี่คุณดูนะ นี่เห็นไหม นอนไม่ค่อยหลับปวดตัวปวดขาทาแบบนี้เห็นไหมครับไม่ต้องไปนวด ที่มันดูเยอะมันเป็นเนื้อครีมเวลามันทามันแตกมันแตกตัวเนี่ยมันซึมได้ไหม เห็นไหมครับ มาสิใครปวดเข่าเอาสิลองทาดู ผมขอสามนาทีไม่หายปวดไม่ต้องซื้อผมพูดแค่นี้พอเรื่องจริง แล้วไม่ต้องมาบอกนะอาทิตย์หน้ามาไหมผมไม่ได้มานะผมไปจังหวัดเพชรบุรีต่อ นี่นะครับ ดูสิครับทุกคนจะได้ซื้อ ใครซื้อแล้วนะเก็บเบอร์ไว้นะครับ เก็บเบอร์โทรสั่งได้นะ ใครเคยซื้อไปลวกที่แล้วนะไม่ให้ดูขวดเดียวแค่นี้ก่อนเลยนะ ถ้าถ้าปวดไหล่ ทาหัวไหล่ แล้วทาหัวไหล่ ไม่ต้อง
กทม ที่เหตุการณ์ระเบิดที่โรงพยาบาลนะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุ หลบในหลุมหลบภัย พอเหตุสงบออกมาดูเนี่ย เห็นโรงพยาบาลที่พังเสียหายหมดแต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ต้องมา นี่ผมไม่ยอมมาจังหวัดชลบุรีแล้วผมทิ้งหนองค้อมาเลยนะเนี่ยวัดหนองค้อ อ่าทอดตังค์ให้พี่คนนี้แทนให้พี่ขวด
ถ้วยถ้วยเก็บความเย็นความร้อนก็มีขาย
ทีเดียว ไม่ได้มาประกาศแล้วนะผมบอกก่อนนะ ทีเดียว ถามพี่คนนี้รู้จริงไหม เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วไง แม่ได้ที่สามขวด
นะครับมาดูมาดูกันได้เลย
ใจเย็น เดี๋ยวรถไป อย่าแย่งแมวกันนะเอ้ากรรมการตัดสินให้หน่อยเดี๋ยวแย่งกัน นะกรรมการตัดสินให้หน่อยเดี๋ยวแย่งกัน โน้นมาก่อนนี้มาหลัง
เดี๋ยวนี้นะกินแล้วตา
รีโมทก็มีขาย
แจ่ม เขาเรียกว่าเก๋ากี้ดำ เหมาะสำหรับคนที่นะทำงานอยู่กับสายตาพวกนี้ ขี่แก๊ปขี่วินมอเตอร์ไซค์นะขับรถประจำทางพวกนี้นะเราต้องออกแดดกลางแจ้งหรือคนทำงานกลางแจ้ง นะครับแสงแดดมันจะเข้าตานะลมมันเข้าตาทำให้เคืองตาเป็นต้อ เนี่ยครับเขาเรียกว่าสมุนไพรสลายต้อบำรุงสายตา ไม่ต้องต้มนะเอาไปชงกับน้ำอุ่นชงกับน้ำเปล่า นะครับรับประทาน นะครับช่วยถนอมสายตาดีบำรุงดวงตาของเรา ครับ น้ำจะเป็นสีม่วงสวัสดีครับ อ่าทานเลยครับ อร่อยคล้ายๆน้ำเก๊กฮวยไม่ขม อ่าได้เลยครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำกระถิ่นให้ เนี่ยกินเป็นประจำนะช่วยบำรุงร่างกายแก้อาการปวดหลังปวดเอว สัปดาห์หน้าไม่ได้เข้านะผมจะ ไปสี่สัปดาห์นะครับลงไปประมาณหนึ่งเดือนนะทางภาคใต้ นะครับตอนนี้แก้ปวดเอวครับ